สวัสดีครับ วันนี้ปาฏิหาริย์ตำนานดังจะพาไปย้อนตำนานเมืองลับแลครับ เมืองที่เขาบอกกันว่าคนมีบุญเท่านั้นจะสามารถเห็นได้ครับ เมืองลับแลนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ มีชุมชนโบราณมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า ได้เคยเสด็จมาเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ครับ ความเป็นมาของคำว่าลับแลนั้นนะครับ ตามข้อสันนิษฐานของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยก็บอกว่าเดิมเนี่ยชาวเมืองแพร่เมืองน่านหนีข้าศึกและความเดือดร้อนมาตั้งชุมชนอยู่บริเวณนี้ครับ เพราะบริเวณนี้เป็นป่ารกหลบซ่อนตัวได้ง่าย แล้วก็ภูมิประเทศเนี่ยเอ่อเป็นเมืองที่อยู่ในหุบเขาที่มีเนินสลับกับที่ต่ำนะครับ คนต่างเมืองถ้าไม่คุ้นเคยไม่คุ้นชินกับภูมิประเทศตรงนี้เนี่ยจะหลงทางได้ง่ายครับ อำเภอลับแลนะครับ นอกจากจะมีโบราณสถานที่น่าสนใจมากแล้วเนี่ยยังเป็นแหล่งผลิตสินค้าหัตถกรรมพื้นเมืองล้านนาครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้าตีนจก ไม้กวาด และที่สำคัญครับ เป็นแหล่งปลูกลังสาดและทุเรียนหลงหลินลับแลด้วยครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นผลไม้ที่มีชื่อเสียงมากๆในปัจจุบันของจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ถ้าพูดถึงเมืองลับแลนะครับ สิ่งที่เราเคยได้ยินกันก็คือเมืองแม่ไม้ถูกไหมครับ และตำนานเรื่องเล่าก็คือมีเมืองอยู่เมืองหนึ่งครับ คนมีบุญเท่านั้นจึงจะเข้าไปที่นี่ได้นะครับ เมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองของคนดีครับ ต้องถือสัจจวาจาเป็นสำคัญ ใครประพฤติผิดไร้ซึ่งวาจาสัตย์ต้องถูกเนรเทศออกจากเมืองในทันทีครับ ในเมืองลับแลนะครับ มักจะมีคำพูดที่ยินติดหูว่าเมืองลับแลเขตห้ามพูดโกหก คำกล่าวนี้นะครับมีที่มาจากตำนานที่เล่าสืบต่อกันมาครับ ก็เป็นความเชื่อเนาะ ครั้งหนึ่งครับ หนุ่มเมืองทุ่งยั้งเนี่ยเดินทางหลงไปในป่าเมืองลับแลครับ แล้วไปพบกับหญิงสาวท่านหนึ่งครับที่มีรูปงาม ก็มาแอบซ่อนของเอาไว้ครับ ชายหนุ่มเนี่ยจึงแอบขโมยของเหล่านั้นมาครับ และใช้เล่ห์กลจนสาวหลงเชื่อนะครับ จนสาวท่านนี้เนี่ยหลงเชื่อพาเข้าไปอยู่กินฉันสามีภรรยาในเมืองลับแลครับ ชายหนุ่มได้เห็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็มีแต่สาวสวย ด้วยเหตุนี้ครับเมืองลับแลเนี่ยจึงเป็นเมืองเมืองลี้ลับ คนภายนอกไม่สามารถเข้าไปได้ครับ อีกทั้งชาวเมืองลับแลนะครับจะยึดมั่นในศีลธรรมความดีนะครับ เคร่งครัดในการปฏิบัติธรรมอยู่เสมอ จะไม่มีการพูดโกหกหรือหลอกลวงกันครับ อยู่มาวันหนึ่งนะครับ ชายหนุ่มกับหญิงสาวมีลูกมีลูกด้วยกันครับ แต่หญิงสาวออกไปทำงานไปทำธุระนอกบ้านนะครับ ชายผู้นี้ก็อยู่กับลูกตามลำพังครับ ลูกเนี่ยเกิดงองแงร้องไห้จะหาแม่ ชายผู้นี้ก็โกหกลูกครับว่าแม่มาแล้วหวังเพียงแค่อยากให้ลูกเนี่ยหยุดร้องไห้ แต่ชาวบ้านได้ยินครับ ก็ว่าหนุ่มผู้นี้พูดคำโกหก จึงถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้าน หญิงสาวที่เป็นภรรยานะครับ ก็สงสารแต่ไม่รู้จะช่วยยังไงนะครับ ก็ได้ทำได้เพียงแค่ช่วยเก็บของใส่ย่ามให้นะครับ โดยบอกว่าห้ามเปิดดูก่อนถึงบ้านนะ ระหว่างทางชายผู้นี้ก็ได้ทำการเปิดดูครับ เห็นว่าเป็นขมิ้นจึงมีการหยิบทิ้งไปตามทางเลยครับ เพราะว่ามันหนักนะครับ แต่พอถึงบ้านเหลือขมิ้นติดย่ามอยู่นิดหน่อยครับ พอเปิดออกมาดูพบว่าเป็นทองคำและหวังจะกลับไปตามเก็บตามทาง แต่ก็ไม่พบทั้งทองคำนะครับ รวมถึงไม่พบทั้งทางเข้าเมืองลับแลด้วยครับ และนี่ก็คือเรื่องราวปาฏิหาริย์ตำนานดังแห่งเมืองลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ทุกอย่างก็อยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ สวัสดีครับ